นี่คือแก่นสารครับเราพูดสั้นๆแต่มีความชัดเจนและเราไม่ใช่อันธพาลนะครับ ฟังให้ดีนะครับรปภ.หรือใครก็ได้ที่ได้ยินเสียงครับเราไม่ใช่อันธพาลแต่เราใช้ศิลปะในการร้องเพลงเพื่อจะบอกให้รู้ว่า เรารู้ทันนะพวกคุณเป็นใคร ภาพที่มี
กันอยู่ทุกบ้านได้อ่านประทานหายไปหายไป เสื่อมศรัทธาคนเขาเริ่มเข้าใจ จะไปบ้านใคร
ภาพหลุดภาพหลุด ภาพที่เห็นมานาน
ที่เห็นมานาน เคยมีติดบ้านติดเรือน ฝังจิตฝังใจไม่ลืมเลือน
เขาบิดเบือนว่าเป็นเทวดา
ฟัง
ความคิดเข้าไป ใช้การ
โหโฆษณา จะปิดบังความเลวชั่วช้า รำคาญตาเลยกดลงฟ้าบ้าน
เอา
ภาพที่มีกันอยู่ทุกบ้านได้อ่านประธานหายไปหายไป เสื่อมศรัทธาคนเขาเริ่มเข้าใจ จะไปบ้านใคร
ภาพหลุดภาพหลุด ก่อนเคยแควนบูชา
เขาบอกว่าปกป้องคุ้มภัย วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป จึงมั่นใจไม่
ศักดิ์สิทธิ์นี่นะ
ทางที่ค่ะทางที่
ฟังแขวนไว้ตั้งนาน เคยรักมันเดียว
วันนี้เสื่อมศรัทธา กลายเป็นภาพที่หมดราคา รำคาญตาเลยกดลงฟ้าบ้าน
เอ้าภาพที่มี กันอยู่ทุกบ้าน
ได้อ่านประธานหายไปหายไป
เสื่อมศรัทธาคน
ก็เริ่มเข้าใจ
อีกขั้นหนึ่ง
จะไปบ้านใคร ภาพหลุดภาพหลุด
เอ้าภาพ
ที่มีกันอยู่ทุกบ้านได้อ่าน
ประกาศหายไปหายไป ประชาชน
พวกมึงเนี่ยนะหน้าด้านเหลือเกินไม่ว่าตัวผู้ตัวเมียอีเหี้ยมึงคิดว่ากูไม่เห็นเหรอแต่กูไม่อยากจะด่ามึงแหกหีเดินถ่ายนู่นเดินถ่ายไปแล้วก็ถ่ายมายังไม่พอไอ้เหี้ยกูลองเข้าไปมั่งซิมันจะให้กูเข้ามาเนี่ยไอ้ช้างเย็ดเดินแหกหีแบบสง่างามเลย มึงบอกเลยว่ามึงจะถ่ายรูปเนี่ยให้ถ่ายหมดมึงไม่ต้องแอบซ่อนแอบกิน ช้างเย็ด
ตัวนี้ได้กับช้าง
เดินไปเลย ถ้ามึงอยากถ่ายมึงแหกหีมาถ่ายกูจะได้แหกหีรับมึงอีดอกทองไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อนเด็ก ช้างเย็ด